สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ วันนี้มี Marshall ส่งเข้ามาซ่อมหลายเครื่องหลายรุ่นมากนะครับ ส่งมาจากหลาย ๆ จังหวัด ทั่วประเทศเลยนะครับผมอย่างเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็น Ubuntu นะครับ ส่งมาจากกทมนะครับ อาการคือวอยลำโพงเสียนะครับ อาอาการที่เจอก็คือเวลาที่เปิด ดัง ๆ จะมีเสียงปักปักปักอย่างเงี้ยครับ ก็ซ่อมแก้ไขแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ คิว ซี ให้ฟังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Ubuntu ตัวแรกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เปิดไม่ติด supply เสียนะครับ แล้วก็ลำโพง tweeter เสียอาการของเครื่องก็คือ อาก่อนที่จะดับนะครับ เสียงแหลมจะหายไปนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว ซอกเวลเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้จะส่งมาเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย วันนี้ก็พร้อมกัน สาม เครื่องเลยนะครับ ตัวนี้เปิดไม่ติดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ P-scan เสีย ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ รอ คิว ซี ก่อนจัดส่งนะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็ Stanmore นะครับ ตัวนี้มีหนูเข้าไป แล้วก็เคยซ่อมมาแล้วตัวนี้ ที่ผมโน้ตไว้ แล้วก็เคย ถูกดัดแปลงวงจรข้างในมานะครับ แต่ก็ยังไม่ติดเหมือนเดิม ลูกค้าก็ ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็เจอที่ร้าน แล้วก็ส่งมาให้เราเช็คนะครับ ก็ซ่อมแก้ไขแล้วนะครับ ก็ ใส่อะไร แล้วก็ทำทุกอย่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ข้างล่างก็จะเหมือนกันนะครับ เป็น Stanmore ตัวนี้ supply เสียนะครับ ก็คือจ่ายไฟไม่ปกตินะครับ ทุกตัวก็ ซ่อมให้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ข้อสำคัญของการซ่อม Marshall นะครับ คือ สำคัญสุดคือการแกะแล้วก็ประกอบนะครับ เพราะว่าทุกจุด เราจะมีอุปกรณ์สำหรับแกะ Marshall โดยเฉพาะนะครับทำให้เวลาประกอบเข้าไป แล้วก็เวลาแกะออกด้วยนะครับ ทุกอย่างจะอยู่เหมือนเดิมเหมือนเราไม่ได้แกะนะครับ ลูกค้าที่รับเครื่องกลับไปก็ลองพลิกข้างหน้าข้างหลังข้างๆข้างบนดูนะครับ จะเห็นว่าไม่มีรอยใด ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า เครื่องหนึ่งราคาไม่ถูกนะนะครับ แล้วก็ สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องอะไหล่นะครับ อะไหล่ต้องใช้อะไหล่แท้ของเขาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไหล่มีผลกับคุณภาพเสียง แล้วก็มีผลกับคุณภาพการใช้งานนะครับ บางครั้งมีอะไหล่เทียบมาใส่เข้าไปใช้ได้ไม่นาน ก็จะกลับมาเสียเหมือนเดิมนะครับ ก็สำคัญมากเราให้ความสำคัญกับทุกขั้นตอนการซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจส่ง Marshall มาซ่อมที่เรานะครับ ก็เดือนเดือนหนึ่งค่อนข้างเยอะมากนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะ คิว ซี ให้ฟังนะครับ ทุกเครื่องก่อนที่เราจะส่งกับลูกค้าเราจะ ถ่าย คิว ซี นะ ก็คือ คิว ซี ว่าเครื่องกลับมาใช้งานได้แล้ว เปิดเสียงให้ฟัง แล้วก็ส่งเป็นคลิปส่งไปยังช่องทางการติดต่อที่ลูกค้าติดต่อมานะ ตัวนี้มันจะมีเสียง ปักปักปักนะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าลำโพงแตกแต่ไม่ใช่นะ ตัวนี้ปัญหาเกิดจากเครื่องเคยตกมานะครับ ก็ซ่อมแล้ว โอเคครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ทำคลิปขั้นตอนการซ่อมจะบอกว่าทุกขั้นตอนใช้เวลามากครับ สมมติว่าเครื่องหนึ่งอ่ะผมใช้เวลาทั้งแกะ ทั้งวิเคราะห์ ทั้งประกอบกลับไปอ่ะ เครื่องหนึ่งก็ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงถ่ายคลิปคงไม่ไหวนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ทำคลิปในส่วนนั้น แล้วก็มันจะใช้เวลามากในเรื่องของการวิเคราะห์วงจรบางเครื่อง ก็จะใช้เวลาซ่อมไม่นานเพราะว่าเราซ่อมประจำอยู่แล้ว เราจะรู้ว่าเครื่องนี้มีจุดอ่อนตรงไหนก็โอเค เราก็ไปหาที่จุดอ่อน แล้วก็เทสวัดไฟ จุดนั้นเสียเราก็จะวิเคราะห์ง่ายแล้วก็จบงานง่าย แต่ว่าถ้าเป็นบางจุดที่อย่างเครื่องนี้ที่เคยซ่อมมาแล้วตัวนี้ซ่อมอยู่ สองสาม วันเลยนะครับ คือมีการดัดแปลงวงจรมาแล้ว เราก็ต้องแก้ไขให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ก็พยายามให้ทุกเครื่องกลับไปใช้งานได้สมบูรณ์แล้วก็เสียงดีเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการซ่อม Marshall นะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ทาง LINE แล้วก็ทาง inbox นะครับ เรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่ไว้ใจส่ง Marshall มาซ่อมที่เรานะครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ